อืม อืม งามอยู่ครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระ วันนี้ก็กลับมาพบพ้อกันกับเช้าวันที่ สิบสอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เห็ดก่อดอกแรกสำหรับมื้อนี้ครับ เห็ดผึ้งนกยูงครับ ตอนนี้ก็แจ้งแล้วครับ ฟังเสียงกระรอกฮ้อง กอกกอกกอกอยู่ครับ กระรอกหลายครับเนี่ย เขาอยู่ในดงอยู่เนี่ย อ๋อ แม่นหมดละครับ กระรอกยามมื้อเช้า อรุณสวัสดิ์ครับผม กลับมาพบพ้อกันตอนเช้าเนาะครับเนาะ มื้อนี้เฮามากะตรงกับเช้าวันที่ สิบสอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ มื้อนี้หมายของเฮาก็ยังอยู่เขาบังเฮย หมายเก่าหมายเดิมล่ะครับ มาเบิ่งความหมานรอบเช้า นี่ครับหัวก็ได้ซ้ำนี่แหละครับเห็ดหาขึ้นมาเมื่อเช้านี่เนาะครับเนาะ ค่อนข้างที่จะห่างอยู่ครับเห็ดมื้อนี้เนาะได้เห็ดกอมาสองดอกมั้งได้เห็ดผึ้งนกยูงมานิดๆหน่อยๆครับเห็ดผึ้งไข่มากับนิดๆหน่อยๆยังได้บ่หลายครับสำหรับมื้อนี้เนาะจังใดก็ลุ้นไปน้ำกันครับมื้อนี้เห็ดค่อนข้างที่จะห่างเนาะครับเนาะไปครับลุ้นไปน้ำกันเลยมื้อนี้ว่าเฮาสิมีความหมานมาฝากพี่น้องหลายซ้ำใดเนาะครับเนาะ มาเบิ่งเห็ดชุดแรกสำหรับเช้านี้ครับ ก็ได้ซ้ำนี่ละ สองดอกนี่ เท่าแล้วครับแก่แล้วเอาไว้เฮ็ดเชื้อ นี่เอาได้บ่เนี่ย อืม งามอยู่ครับ เห็ดผึ้งขาลายครับ เห็ดผึ้งไข่ครับ เบิ่งเห็ดผึ้งนกยูงอ้วนครับ เห็ดผึ้งไข่ครับ เห็ดผึ้งแดงทหารครับ เห็ดผึ้งไข่ครับ ทีละดอกสองดอกครับ เกิดห่างกันครับ เห็ดละโงกครับ อืม สองบานงามๆอยู่ เห็ดผึ้งนกยูงดอกนี่เดี๋ยวเห็นแต่ไกลเลยครับมึง เห็ดก่อแดงครับโอ้โดนเหรอบ่ได้พอ เห็ดผึ้งขาลายครับ เห็ดก่อครับ เห็ดผึ้งเหลืองครับ มาเบิ่งผลงานการเลาะโคกของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่แหละครับ คือผลงานของเฮาสำหรับมื้อนี้เนาะสำหรับมื้อนี้เฮาหมานก็เป็นเห็ดผึ้งนกยูงคือเก่าล่ะครับเนี่ยนะครับ เห็ดผึ้งนกยูงก็มีทั้งดอกตูมดอกบานเนาะครับเนาะดอกงามแน่ดอกบานแน่ล่ะเนาะครับเนาะส่วนเห็ดผึ้งอันอื่นนั่นเป็นเห็ดผึ้งขาลายเห็ดผึ้งไข่แล้วก็ได้เห็ดผึ้งไข่มาครับเนี่ยเห็ดผึ้งไข่อู้ดอกงามๆอยู่ครับเห็ดผึ้งไข่เนี่ยเห็ดผึ้งไข่นี่กินแซ่บเด้อครับเนี่ยเป็นเห็ดผึ้งอีกชนิดหนึ่งที่กินแซ่บเนาะครับเนาะเคี่ยวกรุบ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 คือกินข้าวไหม้เนี่ยแหละครับเนี่ยหวานจ้อยๆแหละครับเนี่ยแกงแซ่บอีหลีครับเนี่ยเห็ดผึ้งไข่ครับ หรือบางท่านอาจจะเอิ้นเห็ดผึ้งฝ้ายเนาะครับเนาะส่วนเห็ดก่อเนี่ยครับเห็ดก่อเฮาก็ได้มาอยู่ครับแต่ว่าได้บ่หลายครับเห็ดก่อมื้อนี้เนาะเห็ดก่อก็อยากยุบๆครับบ่เกิดครับเห็ดก่อส่วนมากก็จะเป็นเห็ดผึ้งนกยูงนี่แหละครับส่วนหลายเนาะแล้วก็เป็นเห็ดผึ้งไข่ครับส่วนเห็ดผึ้งอื่นๆนั่นมีปลาปลายมีบ่หลายครับมื้อนี้สำหรับมื้อนี้ก็ความหมานก็คงจะเป็นเห็ดผึ้งนกยูงคือเก่าแล้วเนาะครับเนาะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่น้องเฮาส่ำนี้แหละครับขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมาพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ